ขอโอกาส ครูบาอาจารย์เนาะ แม่ชีแล้วก็ ญาติธรรมเนาะ วันนี้วันที่ 27 มีนาคม 2566 เช้านี้ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ก็เป็นบุญเป็นกุศลทุกวัน นะ ทานศีลภาวนาเนาะ ไม่ได้ขาด ทำเนืองๆนะเจริญฝ่ายกุศล ให้ถึงพร้อมเนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ถึงจะเป็นวัดสร้างใหม่ นะ แต่ ก็มีพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์มาเยี่ยมมาเยือนมาอยู่ด้วยกันรวมกัน เป็นจำนวนไม่น้อยเนาะ แม่ชีก็ ไม่รู้เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนาะหลวงตาก็ไม่รู้จำนวน วันนี้มีอยู่186ว่างั้นแต่ก็ไม่แน่ใจ นะ มันขึ้นขึ้นลงลงเหมือนหุ้นนะ ก็ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม จำนวนเท่านี้เนาะ พระเจ้าพระสงฆ์ก็มี100 กว่ารูปก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีเท่าไหร่กันแน่ บางทีก็จำพระวัดตัวเองไม่ได้ บางทีไปเห็นว่าวัดพระวัดไหนวะเนี่ย <laughs> ที่แท้คนไม่ชีเนี่ยบางทีหลวงตาก็จำไม่ได้เพราะมันหัวโล้นเหมือนกันหมดนะ มันคล้ายๆกัน นะ อาจจะจำสีผิวก็ได้ ถ้าขาวก็เรียกอีขาวถ้าดำก็เรียกอีดำเนี่ย นะ เพราะว่าไม่รู้จักชื่อเนาะก็เอาเยอะอยู่พอสมควรนะ แต่ จะเป็นยังไงก็ตามจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ ธรรมะ เนาะ ธรรมะ มาฝึกตนนะ เพื่อพาตัวเองพ้นออกจากการมีการเป็น นะ เพื่อทำใจตัวเองพัฒนาใจตัวเองให้สูงขึ้น ให้พัฒนาจนถึงที่สุดนะ หลวงตาก็ขอให้กำลังใจ ครูบาอาจารย์แล้วก็แม่ชีแล้วก็ญาติธรรม ไม่มีอะไรหรอกมีแต่น้ำใจ มีแต่กำลังจิตกำลังใจที่ให้กัน เกิดมาชาตินี้ พวกเรา ได้มาร่วมชะตากรรมเดียวกัน ได้มา ทำสิ่งดีๆร่วมกันเนาะ ก็ถือว่า ไม่บังเอิญเนาะทุกอย่างไม่มีบังเอิญนะ วัดเรามีแต่น้ำใจเนาะ น้ำที่ใสที่สุดน้ำที่เย็นที่สุดก็คือน้ำใจนี่แหละ น้ำที่มีรสชาติดีที่สุดก็คือน้ำใจนี่แหละนะ เพราะฉะนั้นเนาะ หัวใจที่มีธรรมย่อมมีน้ำใจ นะ เป็นน้ำจิตน้ำใจที่ล้นออกมาจากหัวใจที่มีศีลมีธรรม ทุกวันนี้ โลกวุ่นวาย ย่อมเกิดจากคนเห็นแก่ตัว คือคนที่มีกิเลส คนมีกิเลส ก็เป็นคนที่มีตัวอัตตาที่หนาขึ้น <coughs> ความเห็นแก่ตัว <coughs> ก็จะ แสดงอาการออก เพราะว่า ยิ่งมีตัวมากเท่าไหร่ อัตตามากเท่าไหร่ ความเห็นแก่ตัวความโลภ ความกลัวก็จะเพิ่มขึ้น นะ เพราะฉะนั้น การมาทำลายตัว ทำลายความเห็นแก่ตัวนะ จนไม่มีตัวนั่นแหละคือจุดมุ่งหมายนะ ของการปฏิบัติธรรม หรือการภาวนาเนาะ สำหรับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ เป็นวัดของพวกเราทุกคนชาวพุทธเนาะ ไม่ใช่ วัดใครเป็นวัดของพระพุทธเจ้า เป็นสมบัติที่ของพระพุทธเจ้าทิ้งไว้พวกเรา เพราะฉะนั้น วัดนี้ยินดีต้อนรับเรามาใช้ประโยชน์ร่วมกันคือมาภาวนาร่วมกัน เราใช้สถานนี้ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเรา เนาะ ไม่ว่าท่านจะเป็นใครมาจากไหนเนาะ มาถึงวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ท่านก็เป็นครอบครัวของเรา นะ เป็นครอบครัวของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นะ พวกเราจะเป็นกัลยาณมิตรเกื้อหนุนส่งเสริม นะ ในคุณงามความดีทุกอย่างทุกอย่างเนาะ ส่วนความชั่ว พวกเราก็จะละ ไม่ทำนั่นแหละคือการละคือการไม่สร้างไม่ทำเหตุที่ชั่ว เราจะสร้างแต่เหตุที่เป็นความดีเป็นกุศล จนถึงที่สุดแห่งความดีนั้น นะ ส่วนวันที่1ที่2เนี่ยใครจะร่วมกับแม่ชีเจิ้นไป แม่ชีเราทั้งหลายแล้วแต่พวกคณะแม่ชีเนาะจะไปร่วมงานมุทิตาหลวงปู่สมบูรณ์นะ หลวงปู่สมบูรณ์นะ ซึ่งหลวงปู่ท่านก็เมตตาเนาะ เป็นห่วงหลานเนาะ ส่วนหลานก็ดื้อเนาะไม่ค่อยฟังปู่ละนะ บางทีก็เถียงปู่ด้วย บางทีปู่ก็ต้องฟังหลานมั่งนั่นนะ มีหลานดื้อ วักลวงแล้วอ่ะ โอ้เพิ่นนี่จะเป็นลวงแล้วอ่ะ มันเป็นลวงธรรมดาได้ลวงเลยผม
นะครับมี เขาเถียงกันใน YouTube ครับ คนหนึ่งว่าหลวงตาเป็นพระอรหันต์อีกคนหนึ่งบอกว่าไม่ใช่ครับ
อ๋อใช่อ๋อมีคนคอมเมนต์ใช่ไหม เถียงกันใน YouTube คนหนึ่งบอกว่าหลวงตาเป็นพระอรหันต์ อีกคนหนึ่งบอกไม่ใช่ มันก็ถูกกันทั้งสองคนนั่นแหละ แต่ที่มันไม่ถูกที่มันเถียงกันเพราะว่าความเห็นของคนมันพยายามจะให้คนอื่นเห็นเหมือนตัวเองอะนะ ส่วนหลวงตาจะเป็นอะไรนั้น มันก็ไม่เกี่ยวกับสองคนนั้นเลย เนาะ หลวงตาก็ไม่เคยว่าหลวงตาเป็นอะไรนะก็เป็นพระธรรมดานี่แหละเนาะส่วนคนจะมองยังไงมันขึ้นอยู่ที่การมอง นะ แล้วแต่คนนั้นจะตีความแล้วแต่ปัญญาของคนนั้นจะคิดยังไงฮะ มันเป็นเรื่องธรรมดามากนะ ธรรมดา คนมันก็เป็นธรรมดาตอนแรกเห็นไหม มันชวนกันไปเล่นไฮโลมันก็เห็นตรงกันนะตอนแรกไปด้วยกัน นะพอวางแปลนไฮโลเขย่าปุ๊บความเห็นไม่ตรงกัน เนี่ย ก็เริ่มมีการยักกันละ <laughs> จริงไหม บางทีก็ตีกัน <laughs> อันนั้นก็เรียกเถียงกันนะ ซึ่งก็ไม่ใช่ธุระเนาะ ถ้าใครเห็นว่าหลวงตาเป็นอย่างไรอย่าง คนหนึ่งเห็นว่าหลวงตาเนี่ยเป็น พระอรหันต์คนหนึ่งเห็นไม่ใช่มันก็เป็นเรื่องของเขา นะที่มันเถียงกันคือ คนหนึ่งอยากให้คนหนึ่งมาเห็นเหมือนตัวเองมันถึงเถียงกันนั่นแหละ มันก็เถียงกันมานี่หลายภพหลายชาติตั้งแต่วันเกิดนั่นแหละนั่งอยู่คนเดียวมันยังเถียงกับตัวเองเลย ฮะในความคิดเนี่ยเนาะ บางทีก็ไม่พอใจแม้กระทั่งตัวเองนะ <laughs> จริงๆนะ จะว่าแต่คนอื่นเลย <laughs> นั่นแหละเรียกว่าคนนะแม้แต่ตัวของตัวเองก็ยังไม่พอใจทำไม่ถูกใจตัวเองนะ นับภาษาอะไรจะไปทำให้คน อื่นถูกใจมันก็เลยเป็นเรื่องที่ เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับสิ่งที่เราเป็นเรามี จะเป็นไม่เป็นมันอยู่ที่เรา สิ่งสำคัญหลวงตาไม่ได้เป็นอะไรเลย นะทั้งสองอย่างนั่นแหละ นะ ไม่ได้เป็นนะ
จากพระกัมปนาทกุญจโนครับ อาจารย์ครับ เวลานั่งสมาธิไปมือมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นอะไรครับ
โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่า เป็นสมาธิที่โลดโผนหน่อยบางที่นี่อย่าว่าแต่มือใหญ่เลยตัวใหญ่เท่ากุฏิเลยก็มีนะนั่งไปแล้วมันพองขึ้นพองขึ้นบางทีตัวสูงขึ้นยืดยืดขึ้นยืดขึ้นก็มีนะ อันนี้เขาเรียกเรื่องเป็นสภาวะอีกอย่างหนึ่งเป็นสมาธิที่จิตที่เป็นโลดโผนนะ พวกนี้ถ้านั่งดูดีๆนั่งไปนานๆสังเกตทำให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ครับกุฏิก็ได้นะ ไม่ใช่ไปตีค้องอย่างเมื่อคืนที่หลวงตาพูด นะ นั่นเป็นเรื่องของจิต ที่จริงมันไม่ได้ใหญ่หรอกแต่ความรู้สึกว่ามันใหญ่นะ เหมือนบางทีนั่งอยู่ดีๆเนี่ยเหมือน แผ่นดินไหวอะไรประมาณนี้ <laughs> มา ใคร อ๋อ ใช่ หลวงตา ไม่เคยพูดเรื่องหนึ่ง เพื่อนหลวงตาเนี่ยไปปฏิบัติด้วยกัน 6-7 คนอยู่ในเขา นะแล้วนั่งไปนั่งมาชักเพี้ยน องค์หนึ่งคิดว่าตัวเองเหาะได้ ฮะ เลยไปยืนอยู่หน้าผาเลยกระโดดเลย ฮะจะเหาะว่างั้นดีนะมียอดต้นไม้ไปติดอยู่ <laughs> คือมันมีความรู้สึกว่าตัวเองเหาะได้ไงตัวเบาลอยขึ้นอย่างเงี้ย เขาเรียกปิติแบบโลดโผนนะ มันนึกว่าตัวเองเหาะได้จริงๆก็กระโดดหน้าผา ดีนะมองเห็นผ้าจีวรปลิวอยู่เลยขึ้นไปเอากันลงมา มีองค์นึงคิดว่าตัวเองหายตัวได้ไม่มีตัวตน นั่งอยู่ในกุฏิ นะ ทีนี้จะออกกุฏิออกจากกุฏิ ก็กลัวคนตกใจ เพราะเห็นผ้าสบงกับพระอังสะปลิวอยู่ ไม่ได้แล้วก็เลยถอดสบงกับอังสะไว้ เดินออกไป <laughs> โอ้โหตกใจกันทั้งวัดเลยฮะ นี่เห็นไหมจิตมันหลอกลวงไม่มีอะไรหลอกลวงเก่งเท่าจิตตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูจิตรู้เท่าทันจิตรู้เท่าทันใจตัวเองนะ มันจะเหาะได้ให้ช่างมันกลับมามีสติสัมปชัญญะ มีสติอยู่ในลมหายใจเข้าออกมันจะใหญ่ก็ตาม เราก็ตามรู้ตามดูเฉยๆอย่าไปเป็นตามมันนะถ้าเป็นตามมันเรามึงยุ่งเลยนะ โอ้ครูบาอาจารย์ผ่านมาหมดเลยเรื่องพวกนี้ฮะ มีครั้งหนึ่งมั้ง กูจะระเบิด กลางคืนมากูอยู่ไม่ได้ เมื่อ8 ปีก่อน กูเลยออกไปเดินอยู่กลางแจ้ง ทีนี้มันจะระเบิดไม่อยากเพ่งไปที่ไหนกลัวเขาตายถ้าไปเพ่งลงไปกลัวมันอันนั้นดับไปหมดอย่างนี้ กูเลยเพ่งขึ้นไป เห็นดาวเต็มท้องฟ้าเลย เพ่งขึ้นไปถึงดาวนะดาวก็ดับหมดเลยนะมืดตึ๊บลงทีเดียวท้องฟ้า กูก็ตกใจ กูกลัวนาซาฟ้องกู ว่ากูเพ่งดาวอังคารดับ กูก็ไปหาหลบ <laughs> เอาแล้ว เริ่มเพี้ยนแล้วกู ทุกวันนี้กูยังขำตัวเองเลยนะ จริงๆ พอเรากลัวพวกนาซาไม่เห็นดาวอังคารแล้วจะหามาแจ้งจับกูว่ากูทำลายดาวอังคาร นี่จิตใจมันหลอกขนาดนั้นถ้าไม่มีสติไม่ดึงกลับมาแล้วมึงเอ้ย นะ กลายเป็นผู้วิเศษวิโสไปเยอะแยะเนาะ มีคนดูไหมน็อต
231ครับ
อ๋อ231
คุณวัชรพงศ์ถามมาครับหลวงตาทำไมผมเจริญอานาปานสติ 5-6 เดือนแล้ว มีแต่ความทุกข์ไม่เคยสุขเลยไม่เห็นแสงอะไรเลยครับ ทุกข์ในใจตลอด เมื่อไหร่ผมจะสุขครับ
นะ <coughs> ใช่ดูอานาปานสติเนี่ยบางคนมีแต่ทุกข์ไอ้ทุกข์นี่แหละของดี อ่ะ จำไว้ ทุกข์หายใจเข้าก็ทุกข์หายใจออกก็ทุกข์ทุกข์ที่สุดจนสุดทุกข์จึงพ้นทุกข์เนี่ยอย่างเงี้ยแก้ง่าย แต่จะรำคาญตัวเองหงุดหงิดเพราะว่ามันทุกข์จริงๆนะ เพราะว่าเนื้อแท้แล้วมันไม่มีสุขหรอกในโลกนี้โลกหน้าโลกไหนๆก็ไม่มีสุขหรอกเพราะการเกิดนั่นแหละคือทุกข์อย่างยิ่ง การเกิดนี่แหละคือทุกข์นะเกิดเป็นอะไรมันก็ทุกข์อย่างนั้นแหละนะ ถูกต้องนะเนี่ย ทุกข์นี่แหละนะรู้อยู่ในทุกข์นั่นแหละนะ ดูเข้าไปถึงทุกข์เห็นทุกข์แจ้งในทุกข์นี่แหละคือแจ้งในธรรมนะบุคคลใดเห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรม เนาะ ขอให้กำลังใจเด้อ นะวันนี้ก็ ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินัง เปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโทปรรโส ยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวะวันตรายโย สุขีดีคายุโกภวะอาภิวานาเส ริสะนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขัง ภะลังสาธุ